เย็นนี้ที่วคสวัสดีค่ะ พบกับดิฉันตาลวรรณิสาขนานใต้ ผู้ดำเนินรายการ ยามเย็นแบบนี้เรามาพบกับบรรยากาศสบายๆนะคะ เนื่องจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ได้ปรับแต่งภูมิทัศน์ภายในมหาวิทยาลัย พร้อมกันหลายสถานที่ วันนี้เราจะมาแนะนำสามสถานที่ที่นักศึกษาใช้ออกกำลังกาย และพักผ่อนหย่อนใจหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการเรียนมาทั้งวัน และกิจกรรมที่ฮิตสุดคงจะเป็นการเซลฟี่ วันนี้เราไปพบกับภาพบรรยากาศจริงกับคุณสุทธิสาสุวรรณโนได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณวรรณิสาคะ ตอนนี้ดิฉันนะคะ ก็ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชแล้วค่ะ เราก็มาดูวิวทิวทัศน์นะคะ หลาย ๆ สถานที่ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธสีหิงค์นะคะ แล้วก็ลานหน้าตึกอธิการบดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ได้อยู่ที่สนามกีฬากลางของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชแล้วค่ะ ก็จะมีนะคะนักฟุตบอลค่ะมาเล่นฟุตบอลกันนะคะ แล้วก็จะมีอ่าน้องๆนักศึกษานะคะ มาวิ่งเล่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะคะ น้องๆที่มาได้ใช้บริการวิ่งที่นี่ค่ะค่ะ น้องคะเดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะ น้องไม่ไม่ทราบว่าน้องมาวิ่งที่นี่ทุกวันหรือเปล่าคะ
ก็มามาเกือบทุกวันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเล่นอะไรบ้างคะ
ก็มีเล่นฟิตเนสครับ แล้วก็จะไปนั่งพักที่พระพุทธสีหิงค์แล้วก็จะมาวิ่งก่อนที่จะกลับก็คือมาวิ่งที่สนามครับ
อ๋อค่ะ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ก็คือจะมีเด็กมาออกกำลังกายเยอะนะคะค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะกับการปรับเปลี่ยนอ่าทิวทัศน์ของมหาลัยในครั้งนี้ค่ะ
เยอะมากครับ ก็ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยถ้าได้ปรับภูมิทัศน์ก็จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้มหาวิทยาลัยด้วย แล้วก็หนึ่งอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้นักเรียนนักศึกษาก็จะได้พูดคุยกันในผ่านการออกกำลังกาย
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่นะคะอ่าก็เป็นหนึ่งเสียงนะคะของนักศึกษามาในมหาวิทยาลัยค่ะที่มาใช้บริการนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปทางห้องส่งกับคุณวรรณิสาได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณสุทธิสามากนะคะ และนั่นก็คือภาพบรรยากาศจริงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชที่สวยงามและร่มรื่น ดิฉันคงต้องรีบกลับบ้านเพื่อไปเตรียมตัวออกกำลังกาย เย็นนี้เจอกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ เย็นนี้ที่วคสวัสดีค่ะ